อาตุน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 สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ เอ๊ะแต่ละคนแต่ละคน อยากจะอ้อนแม่เหลือเกิน อันน้ามุทูน้ามุทูเนี่ยเพิ่งตื่นนะคะเพิ่งตื่น พอเห็นแม่เข้ามาในบ้านไม่ว่าจะนอนอยู่ที่ไหนก็จะงัวเงียงัวเงียเดินมาเฝ้าแม่นะคะ แต่ละคนลูกๆแต่ละคน วายตื่นยังลูกตุนตุนตื่นยังคนสวยของแม่เนี่ย นอนเต็มหลุมอวกาศเลย อภินำชัย นำชัยพันขาแม่อยู่เนี่ยค่ะ ตุนตุนยังไม่ตื่นดีค่ะตุนตุนยังง่วงอยู่ค่ะ แต่ก็อยากมารายงานตัวกับแม่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เอาแม่ลูกแม่ลูกทำอะไรกันฮะ แม่ลูกแม่ทองมากับลูกนะคะ แกล้งกันแกล้งกันรักๆหยอกๆของแม่ลูกเขานะคะ ไปละรำคาญลูก แม่ทองมาบอกว่ารำคาญลูกไปดีกว่า ทองมั่นนี้จะเป็นอะไรที่อ้อนแม่ดูดูก็ตามแม่เขา <laughs> ตามเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะไปมุด ดูดนมนะคะมุดดูดนม โตเป็นสาวแล้วก็ยังแบบว่าอยากจะดูดนมแม่ อ๋อหนูตามอ้อนแม่หนูเหรอลูก อ่ะแม่หนูอยากกินนมไม่มีน้ำนมแต่หนูขอดูดเฉยๆ ถึงบางทีไม่ดูดก็ซุกก็ยังดีค่ะ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่แม่กิ่งต้อง เวลาที่รับพวกเขาต้องรับทั้งแม่ทั้งลูกมา ทำให้เราได้เห็นความรักความอบอุ่นของแม่ลูกเขานะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนางยอมลูกทุกอย่างนะคะแต่หลังๆมานางรำคาญ ดูรำคาญ <laughs> โอ้ยเนาะ แม่รำคาญอ่ะลูกแม่รำคาญบอกสีทองมาแม่รำคาญแล้วนะ แม่รำคาญแล้วนะง้ำง้ำเลยง้ำง้ำเลย แต่ก็ยอมแต่งตัวให้ลูกนะคะ นี่อะไรเราเห็นแล้วก็อบอุ่นใจนะคะแม่กิ่งเห็นลูกๆแสดงต่อกันแบบนี้แม่กิ่งก็อบอุ่นใจ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ อ่ะยังนอนอยู่ในหลุมอีกเหรอลูกหาตุนตุน นอนตากพัดลมไอเย็นค่ะแม่มันร้อน วันนี้ที่บ้านแม่กิ่งก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม ยังไงพ่อพ่อแม่ก็สนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูซะจริง ใครเกเรอะลูกฮะเสียงทองเอก ทองเอกเกเรน้องๆลูกแม่ลูกคู่นี้ก็ไม่สนอ้อนกันอย่างเดียว ตามแม่อีกตามแม่อีกดูนะคะ ตามแม่ วันนี้ให้เห็นมุมน่ารักน่ารักของแม่ลูกเขานะคะ ที่เขาได้แสดงต่อกัน ตอนนี้ลูกสาวโตเท่าแม่แล้วค่ะโตเท่าแม่แล้วทองมั่น <laughs> เนาะ ห่างแม่มั่งก็ได้เราเนี่ยใช่ไหมนำชัย ใช่ไหมได้ลูก หอมหอมพี่ทองก้อน หอมพี่ทองก้อนลูก ทองเต็มไปไหนทองเต็มไปไหน ส่วนคนนี้แม่เดินไปมุมไหนก็เดินตามแม่จริงเลยนะคะนำชัย ตาม ดูนอนเฝ้าแม่ ความน่ารักของเขานะคะ ตูนตูน มีการไปเขี่ยขาพี่ทองเต็ม ช่วงบ่ายๆส่วนมากลูกๆแม่กิ่งก็จะนอนกันนะคะจะนอนกัน นำพาคนสวยเมื่อคืนนี้นอนกับแม่กิ่งนะคะ เมื่อคืนนี้แม่ให้เขานอนด้วยเขานอนด้วยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะไม่มีก่อกวนแม่ เขานอนอยู่ข้างๆแม่นิ่งๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหากับสตูลนางจะนอนอยู่หัวเตียงนอนไปนอนมาไม่ใช่นอนตรงหัวเตียงแล้วค่ะหลังๆสตูล มานอนอยู่บนหัวแม่เลยค่ะ นอนชิดกับหัวแม่เลยส่วนนำพาก็จะนอนอยู่ข้างๆค่ะนอนอยู่ข้างๆช่วงข้างตัวข้างขาเนาะ นางนอนแบบว่าไม่ก่อกวนแม่แบบนี้ก็นอนด้วยกันได้นะลูกนะ ถ้านอนแบบนี้ก็นอนด้วยกันได้เดี๋ยวแม่ให้หนูนอนด้วยนะ นะลูกนะ เพราะหนึ่งถ้าไม่มีปัญหากับศัตรูแล้วก็ไม่กวนแม่ก็จะนอนด้วยกันได้ เพราะว่าบางตัวเนี่ย ถึงเวลานอนก็จะออกอย่างเดียวไม่ยอมอยู่นะคะเวลาปิดไฟแต่นางนี่นางไม่วิ่งมาที่ประตูจะออก นางเอาแต่นอนอยู่ใกล้ๆแม่นิ่งๆ ทองอินครับหนุ่มเสียงหวาน หนุ่มเสียงหวานอีกคนนึงนะคะ พี่ทองแท้ พี่ทองแท้แล้วก็ทองแท่ง คนนี้นอนอย่างเดียวค่ะ ลูกสาวลูกสาว ครับครับครับ ทำไมล่ะลูกเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม น้ำชัยเดี๋ยวแม่อุ้มน้ำชัยเดี๋ยวแม่อุ้มลูกเดี๋ยวแม่อุ้ม แล้วเดี๋ยวเราไปดูบุญช่วยกันต่อเลยนะคะว่าเวลาเจอแม่จะทำยังไงเหมือนกัน เขาจะทำอะไรแบบไหน อันนั้นก็ไม่ต่างกันเลยค่ะไม่ต่างกันเลย แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของลูกชายคนนี้นะคะ เจอแม่เป็นไม่ได้จะเคลียร์ขาอ้อนอย่างเดียวเลย ฮะ โอ้ ไปนอนไปนอนไปนอนได้ละไปนอนได้ละ ไปนอนได้ละ พอดีวันนี้แม่กิ่งออกไปซื้อออกไปข้างนอกนะคะออกไปข้างนอก แล้วก็พอกลับเข้ามาเขาก็เลยมาอ้อนแม่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้มาก็คือเนี่ยข้าวโป่ง <laughs> ตอนแรกก็เป็นแผ่นดีนะคะกว่าจะถึงบ้าน ก็เป็นสภาพนี้เลยค่ะ ชอบกินเหมือนกันนะคะ นึกถึงสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ที่บ้านนอกก็ไม่ค่อยทำกันแล้วนะคะ เลยต้องหากินที่กรุงเทพแต่ถึงแม้จะรสชาติไม่เหมือนเดิมจากที่เราเคยกินนะคะ อาจจะมาทางไงพ่อตัวดีมาปีนอาจจะมาปีนตักแม่ปีนตักแม่ ชอบมานั่งมานอนที่ตักแม่ ไปนอนได้แล้วไปลูกไป ไปเร็ว เนี่ยที่นอนประจำหนูเนี่ย ที่นอนของพี่บุญมีก็ให้เขานอนนะคะให้เขานอน ช่วย นอนได้แล้วลูก ไปแก่ๆแล้วลูก อ่ะหลบหลบหลบนี่มันที่นอนแม่ ไม่ต้องมาแย่งที่นอนแม่ ชอบแม่ลุกไม่ได้เลยนะคะ ลุกจากเก้าอี้นี้จะต้องมานอนตรงนี้ชอบมาก ไปที่นอนหนูอยู่ตรงนั้นลูกปะ ไปเร็ว ส่วนที่นอนหนูอยู่ตรงโน้น เวลาคิดถึงที่นอนของพี่บุญมีหรือไม่ก็ อะไรที่ยังข้าวของของเขายังอยู่นะคะก็อดที่จะนึกถึงเขาไม่ได้นะคะสำหรับบุญมี น้องยังอยู่ในใจแม่กิ่งและก็คิดว่ายังอยู่ในใจพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเช่นกันนะคะ เวลานึกถึงทีไรก็จะรู้สึกใจหายทุกครั้งค่ะ ลุกเร็วลุกเร็ว ขนเริ่มขึ้นเต็มแล้วครับ นำโชคขนขึ้น บุญช่วยสิไม่ใช่นำโชคบุญช่วยขนขึ้นเต็มแล้วครับ ขนนิ่มนะคะขนที่ขึ้นใหม่จะนิ่มมาก อันคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ